กราบสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เรามาพาทีมงานมาหาปลาครับผมทีมงานไม่ได้โม้ของเราวันนี้จะต้อง ลงน้ำกันทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเก็บบรรยากาศการหาปลาการหว่านแหหาปลานะครับผมตามแม่น้ำธรรมชาตินะครับ วันนี้เราจะมาลุ้นกันดูครับว่าจะได้ปลามากินกันหรือไม่รอติดตามสักครู่ครับ
ผมกี้บอกอ่ะมันต้องลงเตือก
โอ้โห
ไอ้เขาลงกันก่อนเนี่ย
น้ำเย็น
น้ำเย็นขนาดนี้
เงียบไปเลยนะ
ก้อยกับปอกมันเป็นเย็นอ่ะ
ไงนะ
โคตรใจอ่ะ
เอาไปใส่ถังปี๊บอะกะอีอะ ต้มอะ ได้เก้วิธีทำให้มันหายเหนียวได้จะได้เลยกะ เหนียว
ของนักนะ
ผมก็มองอะ
ของนักนะ
ที่อะพัดไอ้เนี่ยเนาะ
อันเนี้ยพัดกะเพราเอาไปทอดกรอบและยำ
พัดไอ้นี่ก็ได้อยู่เนี่ย พัดผงกระดีก็ได้อยู่
ลึกๆไปเลยไม่เหมือน
แม่นะ
ลองปันเนอร์
อ๋อปลาดุกต้มนี่กู
ยาวอุ้ยสัว
เอากระชังลงน้ำไหมยัง
เดี๋ยวกับปอกบาที่ไหนพูดเลย
มีในเนี่ย ลึกๆลึกๆที่ไปเลย
เบาๆอ่ะ ทำรอยตัวในน้ำเบาๆอ่ะ
ปลาอะไรเนาะ ปลาอะไรเนาะยิ้มอย่างนั้นอ่ะ ดุก
ไอ้ยะ
เจอดุกไอ้ยา ไอ้ดุกเว้ย
ไอ้ยะ
หนีบมือ
โอ้ยงานเข้า
ฮะ ไอ้ยะ
โอ้ปลาดุกปลาดุก
ไปไป ไอ้ยา เลือดแตกครับ
เอา4 ปีที่รอคอย ลูกตัวนี้นี่เอง
มือสั่นยองๆเลยกู
กูบอกแล้วเมื่อกี้
โดนไอ้ดุกย่อหัวแล้ว
ซื้อถุงมือก่อนอีกอะมาจกคูก็โดนเห็นก็4
อุ้ยน้ำเย็น
ปีที่รอคอย
เอาอันนี้กระดุก เดี๋ยวเอาไอ้ดุกก่อนเอาไอ้ดุก
4 ปีที่รอคอยนะน่ะ
ดึงออกดึงเขาอะ
ลูกอ่ะ อันนี้ก็ลุกนั่นไอ้ลุกเยอะเว้ย
ขึ้นมาทำไมไหม
พยายามมันลงพยายามมันลงครับจะไม่ออก
ใส่ในน้ำก่ะ
ลงไปเลยมันจะขึ้นไปอยู่บนท่าน ทั้งเอียงเลยทั้งเอียงเลย
โอ้
เย็บมืออยู่อะ
เอาไปหื้มดำก็ได้เอาหื้มดำเอาไปตีจะฟังฮะ
น้ำใส่ด้วยนะไม่เอามะนาวมาด้วยผงชูรสก่อน
โอ้ปลาดุกทำกะ
ปลาดุก
ลุก
โอ้โห
จุ่มน้ำเลย จุ่มน้ำเลย โอ้ไม่ปวดไม่ปวดไม่ปวด
เอา
ปวดสิ
ปวดเสีย
ใจมาได้เอาผงชูรสมา ถ้าผงชูรสมาขัดใจชัยอ่ะ
ที่มันใจที่แรกนึกว่ามันใจปลาดุก
มีกับน้ำพริกอ่ะ
มะนาวก็ได้ค่าเจื้อเอาเดี๋ยวเหล้าฮดเมียง
ไปเอามาเหมือนเดียวนี้เลย
เดี๋ยวเหล้าฮดเดี๋ยวเหล้าฮด
อ่ะดำ
เมียงลุกใจเอา ไปมันได้10 ตัวเนี่ยจะขึ้นลงนี่ยังเนี่ยสร้อย
ไอ้ยาโอ้โห
เอาเลยอยู่ในแน่แม่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เรามาฮดได้เหรอ
ไอ้กา
เอามาพอ
ใจจะอันนี้จะ
หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋า
โอ้นั่นป่าเวียนข้ามหอยแล้ว โอ้ปลาลูกผมแล้ว
ไอ้ดุกอีกแล้วครับ
เนาะถามหาปลาดุกจริงๆ
เออ
มันถามหากับปลาดุกกูก็ได้กับปลาดุก3 ตัวแล้ว
บ่ได้กิน4 ปีแล้วเอีย
เออได้กิน4 ปีแล้วเนี่ย
ได้กินปลาดุกมา4 ปีมันอยู่เมืองนอกไง กลับมาเมืองไทยก็เอาปานมาทรมานเห็นหน่อย
จะได้เมืองนอกนอกประเทศไทย
นอกประเทศไทยนะพม่า ตีนจิใส่ปลาอยู่มั้ง
รอพัตเตอร์รอนี่มาก่อน
ไอ้ดูของมันปุ่งไปปุ่งมาละ
นั่น
ซิว
ตัดสร้อยน้อยมันหลอดตัดไงได้อะ
ว่ามันไปเอาตัวรอดได้ไง นะ
อะไรอ่ะ อันนี้
โอ้ตัวใหญ่เหมือนกันเหรอ
โอ้กำลังเหมาะ
กำลังเหมาะกำลังเหมาะ ใส่นี่นิยมพิมพ์นิยม
เปียกอ่ะ
งามๆครับ
เฮ้ย
ไอ้ดำมึงตอดแห่บาจ้ามึงแห่ไปปุ๊ดนะ
เปียหรอ วันแห้งวะนี่
เอาไม่ลองไม่รู้
ในคลิปนี้ถอดเสื้อลงได้ก่อนนี่
เออแตกอยู่เฮ้ย แตกอยู่แตกอยู่
เอาว่าตอดแห่เป็นแรกในชีวิตได้หมดอีกก็ดีแล้วดำ
ถอดเสื้อลงได้อยู่เนาะ
ไอ้กา
เดี๋ยวเปียก ได้เอาเสื้อสำรองมา โอ้ปัญหานะไอ้เพื่อน
บ่ะ อยู่เองบ่ะ หมูบ่ะ หวังงมละเลย น้ำหนาว
ป่าอย่างนั้น
เอาว่าปากกระจกก็เอาอะ
ได้ป่ากระจก2 ตัว นี่บ่ได้โม้ครับ
<laughs>
ไง ใส่ถุงมือแล้วใช่สาระ
โอ้ได้ปากกระจุก
เอานะมันได้ปากกระจกมันก็ภูมิใจมันแล้วล่ะแค่นี้มันก็ดีมีความสุขละ
เตือละสองห้าเตือ10แล้วหรอ
ปลาดุกเข็มกะ
ซอย
ซอย
แหมตอดแหตี้ทีเดียวพอเลย
ที่บ้านหวาน
<laughs> เอาแหมก็ได้พอได้ก็ได้
ใช่มันตอดไปมันก่อยมันอยู่ตรงหน้าเขานี่นะ มันตอดไปไกลๆ
เอาประสบการณ์ชีวิต โรงเรียนมีสอนนะเฮ้ย
สรุปก็ได้ปลาสร้อย ทอด3 ทีได้3 ตัว
เน็ตเอ้ยสามทีสามตัว
ครั้งละตัวในชีวิต
เน็ตเฮ้ย สามทีตั้งสาม เอาโลดขึ้นภูเขาเฮ้ยนี่ โอ
ตอนเห็ดเตะพี่นะ
้ ไปพูดแล้วเหรอ
โอ้ ออกไปให้แล้วตันสกาม
ไปตัวแล้ว ออกไปแล้วตัว ไปยังพูดตายยังโม่
มันงมเห็นของแรกวางก้มนี่
เออครับ อย่างเงี้ยครับ
ใจเย็นครับเฮีย
ผมนะครับว่าผมแล้วนะ
ผม
ท่อน จะทุกกระจุกเลยนะ
เนี่ยป่าอยู่ตรงนี้ ป่ะ
ปลาหยัง
โอ้ยแกนไม่แกนเงา
ปลาดุกกะ
ป่าปุ่งจนตั้งหันอ่ะ โอ้โห
ลิมนี่
โม
โจนก็หายลิม
ปลาสร้อยสองตัว
นั่น
เอา
โดดครับ
เผาเผาเผา
เอาอะ
เผาเอาเผา
เผา เผา ช็อกเกอร์เผา
นี่เขาว่าอยู่ในเหวกูอยู่นอกเหนี่
เผาอ่ะ
เอาเผาเผาเก็บเก็บเก็บเผา
เออเอาปลาซ่อนเว้ย
โอ้ยตกไปตัว
เฮ้ยนั่น กว่าจะได้
ซอย ซอย
เออเริ่มตัวละ
ยังโดดอยู่หมดหนึ่ง รุดหายใจมัด
เอามาเป็นยากเป็นเย็นเอามาปล่อยหิมฟัง
เสาะตั้งมือเนี่ย
เอาไหมเอาไหม ติดตามกันไปเรื่อยๆครับผมวันนี้มันแน่ๆ คลิปนี้อาจจะยาวไปสักหน่อยนะครับ
นั่น
ปลาสร้อยหลวง
โอ้ ที่จะได้ก็ง่าย
เอาจับ เนี่ยป่าเนี่ย
ผมกี้มันรุดออกไปน้ำพ่นตัวอ่ะประมาณน้ำเพชรอ่ะ
ๆว้าว
ข้าเจื้อ เอาข้าเจื้อไปก่อนเลย เดี๋ยวตามเพจซ่อมกับแก้มัน
โอ้หอย
โอ้ป่าอีเหมีย
มันปลาตัว ที่ปลา
ปลาสร้อยนี่
หาที่เกี่ยวอ่ะ เกี่ยวไปตอนใด
เจอปลายัง
กำไปได้ดู
ตัวใหญ่ก็
ปีเบียร์มันกินแล้วนะ มันเลยละ รุ่นตัวดุ
ที่เราจะมาเอา ไปค้อนไง
มันหนีเขาไปอยู่ข้างนี้ ไปเอากระชังมากัน
โอ้ตัวจันหม้อจันหม้อเนาะ
โอ้ดุกใหญ่ครับดุกใหญ่สะใจดีขนาด
โอ้ จีหม้อหม้อเนาะ
<laughs> กับแก้มเหมือนกันครับ
กินกับข้าวนึ่งกะ โอ้หม้อหม้อเลย ปลาดุกเมืองนึงนั่นน่ะ
ดุกเมืองครับดุกเมืองปลาดุกนา ปลาดุกด้านครับตัวนี้มันจะปลาดุกอุ้ยแต่กี้นี่ได้ปลาดุกอุ้ยตัวใหญ่ๆนะจันมอครับอันนี้ปลาดุกด้าน
โอ้ โห
ได้โลป่ายแล้วน้ำเด้นะ
โลไปแล้วโลไปละ ต้องปั่นนินปลาลูกเนาะ
ไม่เหรอ
ขึ้นไปหาไง
ปลาลูกกี่
ลูกครับผม
ตัวใหญ่ไว้กันแน่
ความพยายาม
กำกัดกำกัด
ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามมักจะอยู่ที่นั่น
ปลานิ่มกับตัวใหญ่นะปลาดุกกับตัวใหญ่นะเขานี่ได้อะ
โอ้เกือบ2 โลแล้วนั่น
เนอะไอ้ดุกขึ้นมาเนอะ ไอ้ดุกขึ้นมาเนอะ
โอ้ ธรรมดาเนาะ
ทีมงานหากินมานก็รู้นี่ ทีมงานบัดได้โม่นี่ก็หากินมานก็เนาะ
ธรรมชาติ
ปลาลูกหายไปเฮ้ย ปลาลูกหายได้เนาะ นี่ปลาลูกอ่ะ
ใครเป็นคนบอกใครอยากได้
เอาละกะ ได้กินมา4 ปีอ่ะ
4 ปีแล้วยามได้กิน
แม่งปลาลูกตุ่ง ลูกเตี้ยงอ่ะปลามาเลี้ยงเมื่อกี้เขามาปล่อยเมื่อกี้ก็ว่าไม่ตอนเห็นซ่อหามอะไรอ่ะ งานมากี่โลเหรอ
มีนะเวลาคอมเมนต์ FC คอมเมนต์มา เอาป่ามาใส่ได้ก้า
โอ้ แตกดีขนาด
สู้ๆทีมงานไม่ได้โม้เราต้องสู้ให้ได้อีลู
โอ้โหปลานักขนาดแล้วนี่เอามาใส่แล้ว
ต่อใจวันนี้กำ ยิบเถอะ เอ้ย
มาแล้วน่ะ
เฮ้ยไปว่านะมันนับตัวเดี๋ยวให้อีกก้านมันถ้ามันติดอ่ะ
มาที่ไผ่น่ะ
2 โล 2 โลปลายนั่นเด้อนะ
ส่วนมากปลาลูกเนาะ
เจ้า เป็นปลาหนังซะส่วนมาก
นั่นเอาซ่อนไว้ทำแล้ว
โอ้ย
โอ้ยตกบอส
โอ้ โดดโดดโดดว่ะ
รอบนี้ได้ปลาลูกด้วยเหรอ
ไม่ได้เลย
ปลาสร้อยล้นๆ
ที่แห่บ้านไว้ไหนน่ะ
แม่น
ว้าวโอ้ปลานิ่นหลง
ปลาขาวอีไทย อุ๊ยอะไร ติดตามกันไปเรื่อยๆครับยาวๆไปวันนี้ บู มันคือแม่เอ้ย ใส่
ไหนเอ่ย
โอ
ไง้
ย จันหม้อแล้วนั่นกำกัดกำกัดเลยเนาะ
อ่ะเอาปลาบูกับปลาดุกนี่ตัวนี้
ครับผม ลงไปแล้วครับ
ตบป้องหูมันเด้อกับพี่นะ
มาโต๊บแล้วครับ
มันตบแล้วครับ
ลับปีดวะ
ไปคือมันมาใกล้เนอะ ไอ้ที่มันมาใกล้เนี่ยเดี๋ยว
อ่ะปลาบูลงไปก่อนเดี๋ยวเอาปลาดุกครับ
ปลาบูครับลงมาแล้วครับ แล้วอีกตัวหนึ่งครับ ไม่รู้ปลาอะไร ไปค้ามของตัวเก่าขึ้นมาน่ะ
อันนั้นไห่บัดซิว
เห็นหางแล้วครับ
โอ้
ยังใหญ่ยังใหญ่
ปลาดุกปลาดุก ใส่มอมอตั้งนั้นเนาะ
ถูกต้อง
2 โลกว่าแล้วนะนั่นน่ะ
หมายแรกครับหมายสองอยู่ไหนพวก
<laughs> กาหมายแรกนี่กับหินตายแล้วครับ
ครับเจ็บหินตายครับ
<laughs>
<laughs> ตบบ้องหูปลาดุก
เจ็บหินตายครับ ไม่ทันตบมาเลยอ่ะมันตบเราก่อนอ่ะ ใส่บัตรดีอ่ะ
ไม่ ไม่ปะ
โดนทำก็
ของโปรดของโปรดมาละ
เวลาปักก็ปวดขนาดนั้นเหรอ โอ้ งามงามเลย ใสงามงาม
ลงไป นี่2 โลปลายนะปลาดุกส่วนมากอะ
อืม เหมาะดี
เหงาไปครับพี่น้องเหงาไป
ได้ไหมมาแล้ว ปลาอย่าง
กดครับ
โอ้นี่ก็จันหม้อแล้วเนี่ย โอ้ตาปลาไส้เดียวกันหมดเนาะต้องปลาลูกปลากดเนาะ
ครับ ใส่งามๆ
เหลืองอ้อยส้อยเลย
ปรากฏใสงามๆ เรียบร้อยติดตามกันไปยาวๆครับผมคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยครับ
โอ้ กุ้มอยู่กุ้มอยู่
ตามมาเนี่ย
ได้หรือไม่กะ
ได้แล้ว
ไปยังไปยัง โอ้ปลาลูกตั้งนั่นเนาะ
ลุกด้านกับไหม
ลูกด้านนี่ปลาดุกเมืองมันก็
ครับเขาเรียกปลาดุกนา
เวลาปิ้งนี่หอมกว่าปลาดุกเด้งเนาะ
ยอด นะ
เดี๋ยวซื้อเขาหนึ่งสักโล
โอ้โหเจ้าอย่าง
เอาให้ตัวเขากินเปิ้นจะกินปลา
โอ้เอากินกับข้าว
เออ
มันลูกกันแล้วเสา
เดี๋ยวมันจะเปิงปลาลูกเปิ้น
กับปลาดุกได้ โอ้สิปลายแล้ว
สิปลายแล้วเนาะ โอ้หมอดังนั้น
ปลาดุกได้ไปสิปลายปลาบูท้องตัวด้วย
อู้จนป้อมอยากกินเอาปลาบูท้องอีก
สงสารแต่แม่ปลาบู
โดนทำแล้วกะ ปลาหยัง
แม่เอ้ย
เยื่อยทำแล้ว
แหมตัวที่สองแล้วแม่เอ้ยก็
มาเป็นกู้เป็นกู้เนี่ย
แหม ไอ้ตัวน้อยก็ตัวกี้ให้ตัวกี้ใหญ่กว่า วันนี้เรามาบุกครับหมายที่นี่คือหมาย เป็นแม่น้ำโป่งครับผมเรามาบุกครับผม วันนี้เรามาบุกน้ำโป่งมาเต้าป่าค้อน ลำน้ำธรรมชาติครับชื่อว่าลำน้ำโป่งครับผม
เงียบอยู่เนี่ย
เฮ้ย
เท่ก็ได้ถ่ายเท่พ่อ
หยัง
ลืมไปสตังค์อยู่ในกระเป๋า
เออนั่น
ไปกัน เนี่ยลงต่อ
ดูครับ
อ๋อ
นี่เจ็บแล้วยัง
ปลาลูกเข็มแล้ว
เจ็บแล้วยัง จะกำอยู่
มันรับมันรับ
ต้องหูเห็นไหม
ตบไปแล้วมันเข้ากะ
อ๋อ ทีมงานบัดได้โม่นี่มันตึงสุดยอดเลยเนาะ
ลุกนัก ป้องกัน
ปลาลูกทั้งนั้น
ลงมาต่อเลย นี่น่ะ เอาลงหน่อยด้วย
ลบหลงจากมึงเตออีก
ว้าว
มามันจะหนีไปไหน เฮ้ยมีจี้ไว้มีจี้ไว้
ปลายัง
กระดุก
อ๋อ โอ้โหปลาลูกล้วนๆ70% ปลาลูกนะ
ปลาดุกสิปลาลูก
<laughs> อย่าไปถามรอบสองเลยเพี้ยนกว่าเก่าอีก
ใส่ยังไงงามๆเท่านั้นครับปลาดุก
เห็นปลาแล้วหายเหนื่อยก็
โอเคไปพักผ่อนกันสักแป๊บแก่ละไปก่อนมันตามันขึ้นมันมุ่นแล้วไป
หายเหนื่อยหายเจ็บครับ
หายเหนื่อยแต่หายเจ็บ <laughs> ไอ้ดำมายาฆ่าเชื้อสักหน่อยก่อน
สุดเอาอะไรมา
<laughs> สองตัวมีทั้งสองตัวเลย
จากคนเดียวก็มา
ไข่ไข่ไข่
โอ้ไข่มันเป็นหม้อเนาะ
แบ่งขึ้นสามเห็ดน้อยเตอ
มีอะไรตัวอยู่
จิมอ่ะจิม
นี่กูกินกัน
ไข่ปลาสร้อยไข่ปลาสร้อย
โอ้ค่าไปเป็นล้านๆเลยเนี่ย
รับดำ
ตำน้ำพริกคาที่บ้านไหมอ่ะ
พี่ข่าวอ่ะ
น้ำพริกคาทูน่าแควนแล้วก็เหนียว ที่มาลา
ไอตัวที่มันต้องมันตุ้ยๆนี่คือปลาสร้อยนะไข่มันเต็มต้องเต็มต้องอ่ะ
ก็ในนั่นน่ะมีกูตัวน่ะ มีถุงน่ะ
เนี่ยเราต้องไปต้มส้ม
ป่าย่างป่าย่าง
เราต้องไปต้มส้ม
ทั้งปลาบูทั้งปลาดุก
ได้เอาไข่มันต้มหน่อยหัวมันลาบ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 หน่อย
มีแผ่นสองด้วย
ซื้อมะเขือมาสองแกนเผาใส่หน่อย ได้ยังบรรลุของท่านอ่ะ
อยู่ในแหนี่อยู่ในแห
ปลาบู ปลาดูดด้วย
งาป่าตีทางป่าวิ่งไปสู้หน้าพนัน
ไหน
มันตีละไม่สู้เหน่ะไหวเหน่ะ
นั่นปลาซิวกะ
อิวอย่างปลาซ้อยน่ะปลาดุกผมพูดหน่อยพอนะ
นั่นแหปลาซิว นั่นแหปลาซิวได้
แหน่งกับซิวมันจะแหแหน่ง
เออ เออแน่งกะ
เนาะ
สุดยอด
เชื่อกว่าได้อ่ะ
เดี๋ยวมันถึงได้
นี่
ไว้อันนั้นบัตต้า
ใหญ่ใหญ่นี่
มีนี่รู้กับบัว
เออ อันนี้ตัวใหญ่ตัวน้อยอันนี้กระชังเหรอ
เพื่อผมจะตอดเหได้ไอ้หัวความลำบากมันอยู่ที่ไหน
แต่ละคนที่มันตึงแบบได้โม่สักคนน่ะ
โอ้แต่ลูก
ไอ้ตัวนี้กูว่ามีแน่ๆนะ
มันเป็นความจริงอย่าไปโม้เลยบาป
ไอ้ตัวนี้นี่นะ
ไหนมี
กูว่ามีแน่นอน อันนี้ยาจะดับมีไหมถ้าจะมีแบบสั้นๆ
เห็นเหรอ
ตัวกลม
ปลาอย่างปลากดนะ
กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง
พ่อแม่พี่น้อง
เฮ้ย
เจอแล้ว
อะไร ไอ้ลูกใช่ไหม
ไอ้ดูด
ปลาอะไรปลาอะไร
ปลาบูจริงเลยเห็นไหม้
โอ
โอ้โห ปลาบูจริงด้วย นี่ไงกำอยู่ให้เนาะ
ยังใหญ่
ใหญ่แต่ตัวนี้หน่อยอ่ะ
เออใหญ่ใหญ่
เฮ้ย
แม่เอ้ย
ใหญ่กว่ากูอีกเนี่ย
ปล่อยมาเนี่ยอีดูไหม ปล่อยเถอะอีดูเขา
โอ้มันรู้ขนาดมันมากินเองก็ใครเราก็มันก็ไปอ่ะ
นี่ครับพี่น้องครับ ยังใหญ่เอาเข้าใกล้ๆได้ใหญ่มันหน่อย ฮะความต้องการของเขาประสบความสำเร็จครับ เดี๋ยวเขาจะลงไปหาปลาบูและปลาดูต่อเรื่อยๆครับผม
ปลาดุกปลาดุก
ตอนนี้เขาจะเบรกย่างกินข้าวกินน้ำกันก่อนครับผมยาฆ่าเชื้อสักหน่อยก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะลงต่อครับ
ปลาดุกปลาดุก
คลิปนี้อาจจะยาวสักหน่อยครับผม แต่ถ้ามันยาวเกินไปให้ตัดไป2 EP เนาะ สำหรับคลิปนี้ พี่ตาก็ไปยาวๆครับ
มาแล้วมาแล้ว
ครับก็เป็น10 กรัมได้ไหม
โอ้นี่ครับป่านไหน
โอ้ห้องกะใครเป็นใครอ่ะ
ใส่งามๆ
โอ้ละ
ไข่เต็มต้องแล้วนั่น
เลือดอย่างมันเดือดนะ
โอ้ เอามือจี้ปากมันไว้ครับ
ใส่กระชังเนาะ
ครับผมจบงาม
ตอนในโต้งนะโอ้อีดูปล่อยมัน
กำลังได้ตัวเดียวเนี่ย ป่านไหน
ปลาลูก
ปลาดุกอีกแล้ว
ปลาอย่างก็พ้องเหรอ
ปลาดุกเจ้า
ปลาดุก
ปลาดุกด้าน
ปูดังได้ มันเพี้ยน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปมันอย่างลงไว้
โอ้ ตัวมะม่วงนั่นน่ะเนาะ
หลังจากที่เขาปิ้งย่างกินกันแล้ว
โอ
ยังไม่เห็นเป็น3 กิ้โลป่ะครับ
กุ้มเหนื่อยอยู่
นี่ ส่วนมากจะเป็นปลาดุกครับผม
แล้วป่านั่นแล้วป่าอย่างนั้นนั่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 นอ่ะ
อันนั้นปลาทังก้า
<laughs>
นอนเล่นบนโคลน
นั่นป่าอย่างนั้น
จับป่าเป็นจริงเป็นจัง
นี่ครับสรุปผลปลาของวันนี้ครับผมปลาดุกส่วนมากครับ 80% จะเป็นปลาดุก ปลานิลมี3ตัวปลาบูมีตัวแล้วก็ปลาไหนตัวหนึ่งครับที่เหลือปลาดุกล้วนๆ
ปลาดุกปลานิล ปลาบูปลาบูใหญ่มีตัว เนี่ยปลาไหน
ประมาณ3 โล 3 โลไปเนาะ
ฮะวันนี้ก็กลางวันละเนาะ เนี่ยความภูมิใจละโอ้
โอเคละอุ้ย
โอ้โห
ยปลาดุกเอาไปเอกเย็บ
ทำไมต้องเป็นกูอ่ะ
งับ
มัน
งับ
มัน
แล้ว
เดี๋ยวค่อยจับเดี๋ยวค่อยจับ แล้วครับเราสรุปผลปลากันเรียบร้อยแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้ดนัยสถานกับทีมงาน
ไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้
แม่งกูเห็นโม้ทั้งวันเลย
จับปลาดุกใส่ดิพี่
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ